สวัสดีครับ และนี่คือ All New Jazz สองพันสิบสี่ นะครับ รหัสตัวถัง gk นับว่าเป็น Generation ที่ สาม นะครับ รองจาก จี ดี และ จี อี นะครับ สำหรับ Jazz สองพันสิบสี่ นี้เปิดตัวเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ รุ่นที่นำมาให้ดูตอนนี้ก็คือตัว SV นะครับ ก็คือตัวท็อปราคา เจ็ดสามเก้า นะครับ ส่วนตัว SV Plus ราคา เจ็ดห้าสี่ นะครับ ทุกอย่างออปชันเหมือนกันหมดครับ ต่างกันแค่ถุงลมที่มีเพิ่มนะครับ คือรถปกติ Honda ปกติทุกรุ่นจะมีถุงลมเป็นมาตรฐานคู่หน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว SV Plus จะมีถุงลมเพิ่มขึ้นมาอีก สี่ ใบเป็น หก ใบนะครับ ดูง่ายๆตรงนี้ครับ รุ่นนี้เป็น SV ตรงนี้ก็จะไม่มีม่านถุงลมข้างนะครับ ก็ถ้ารุ่นไหนที่มีม่านถุงลมข้างก็จะเป็นตัว SV Plus อ่าดูง่ายๆครับผม ก็คือจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณข้างเบาะ จะพองตัวออกมาตรงนี้จะมี ผ้าเย็บว่า side airbag นะครับ ถ้ามีตรงนั้นก็คือเป็นตัว SV Plus นะครับสำหรับรุ่น SV ตัวนี้นะครับ ออปชันหลักๆก็เช่น ที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ Paddle Shift นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ธรรมดาที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี Cruise Control นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับตัว SV ตัวท็อปนะครับ ส่วนภายนอกนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกหน้านะครับ มีเป็นเอ่อด้านนี้ครับ เป็น ไฟตัดหมอกหน้า กระจก มองข้าง มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็ ปรับและพับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าได้นะครับ นี่คืออุปกรณ์หลักๆของตัวท็อป อีกชิ้นหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ที่วางแขนนะครับ เป็นกล่องเก็บของ นะครับสำหรับตัว Jazz สิบสี่ นี้จะมีช่อง ใส่ iPad ได้นะครับ ครับ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นครับก็คือช่องวางแก้วด้านหน้า สามารถเปิดปิดแบบนี้ได้นะครับ รุ่นที่แล้วจะเป็นกลมๆนะครับ เป็นรูกลมๆอย่างเดียวนะครับ ครับ ก็เป็นปุ่มสำหรับ การสตาร์ทรถครับจะเป็นปุ่มสตาร์ทซึ่งมีมาตั้งแต่รุ่น V นะครับนะครับผมจะ ลองดูกด Accessory นะครับ โดยไม่ได้เหยียบเบรกก็จะเป็นการเล่น ระบบ วิทยุอะไรต่างๆได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง อ่าเป็น on นะครับ ตัวนี้คือการเป็นการ standby พร้อมที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีไฟเตือนต่างๆขึ้นที่ม่านนะครับไอ้ไฟเตือนพวกนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คือ อ่าหลังจากสตาร์ทรถแล้ว ห้า วินาที ไฟพวกนี้ก็จะดับไปนะครับ ทุกครั้งที่ เปิดขึ้นจะให้ ตกลงว่าเราจะขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะถามว่าเชื่อมต่อหรือเปล่าก็ยังไว้ก่อนนะครับ นี่ก็คือภาพ การรอ standby ที่จุดกดสตาร์ทนะครับ ซึ่งณสถานะตอนนี้สามารถ พับกระจก อืม ได้นะครับ พับกระจก เลื่อนกระจกได้นะครับ ถ้าสมมติเรา ฟังเพลงหรืออะไรเสร็จแล้วก็กด ดับได้เลยนะครับ นี่คือยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ไม่ได้เหยียบเบรกก็จะกดวนไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งตามหลักการสตาร์ทรถที่ถูกต้องก็ควรจะ กด ให้เป็นขึ้น on อย่างนี้สักประมาณ สาม วิ ห้า วิแล้วค่อยเหยียบสตาร์ทนะครับ ไม่ควร มาถึงก็เหยียบเบรกแล้วกดเลย ตรงนี้จะทำให้แบตเตอรี่นี่ไปไวนะครับ อ่านะครับผมจะเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทเลยนะครับ ครับผมไฟเตือนทุกอย่างดับลงนะครับ เหลือแค่ที่สำคัญคือ เข็มขัดไม่ได้คาดหรือประตูปิดไม่สนิท อ่าครับ อ่าเริ่มจาก ด้านข้างนะครับอืมเห็นชัดเจนเลยคือปุ่ม Econ Mode นะครับ กดแล้วก็จะมี ใบไม้ขึ้นนะครับ เป็นปุ่มที่ควบคุม เครื่องยนต์เกียร์แอร์แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อให้อยู่ในสภาวะที่ประหยัดพลังงานที่สุดนะครับ เมื่อไม่ใช้ก็กดเปิดกดปิดได้ครับ ซึ่งการกดเนี่ยมันจะทำให้ พูดตรงๆก็คือรถจะเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ ไปความเร็วได้ช้านะครับคือถ้าใช้ในทางตรงยาวๆเนี่ยก็จะประหยัดได้พอสมควร นะครับ มาที่เครื่องปรับอากาศนะครับ ก็เปิดพัดลม นะครับ เป็นจอสัมผัส Air Auto นะครับ ก็มีมาตั้งแต่รุ่น V Plus นะครับ ก็คือ ดูง่ายๆ รุ่นไหนที่มีจอก็จะมี Air Auto แล้วก็มีกล้องหลังพ่วงมาด้วยกัน รวมถึง คำสั่งเสียงนะครับ ใช้งาน Siri ได้หรือว่า รองรับการ รับสายเข้าออกที่พวงมาลัยนะครับ โดยการกด รับสายกดวางสายได้เลย นะครับ Air เป็น Air Auto นะครับ Auto ระดับความแรงพัดลมนะครับ คือเราอุณหภูมิเนี่ยเราต้อง เซตไว้ที่เราต้องการก่อนนะครับ พอกด auto มันก็จะเป็น ปรับ ความแรงของลมให้เองนะครับ จนได้อุณหภูมิที่ต้องการ ไม่ใช่ auto อุณหภูมินะครับหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ วิธียกเลิก กด auto ไม่ได้นะครับ ต้องกด เมื่อเราเอ่อ auto พัดลม แล้วก็ต้องปรับพัดลมเป็น manual auto ก็จะหายไป นี่ auto ยกเลิก auto นะครับ นะครับ สำหรับอุปกรณ์ ช่องเชื่อมต่อความสะดวกอะไรต่างๆนะครับ รุ่น V Plus จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต้องซื้อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อกับ iPhone ด้วยนะครับ ยู เอส บี จะมีสองช่องนะครับ จะอยู่ที่ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีนะครับ แหล่งจ่ายไฟแหล่งจ่ายไฟนะครับ ช่องวางแก้วนะครับ ในรุ่น เอส วี Plus เอ่อในรุ่น เอส วี ขอโทษครับรุ่น เอส วี เนี่ยเนื่องจากมีช่องเก็บของบริเวณตรงกลางนะครับก็จะมีช่องวางแก้วทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งนะครับ ก็คือตรงนี้หนึ่ง หนึ่งนะครับ สอง สาม ประตูสี่ ห้าหลังอีกสอง หก เจ็ด แต่ส่วนรุ่นอื่นรุ่นรองลงไปนะครับที่ไม่มีช่องเก็บของตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วเพิ่มมาอีกสองตำแหน่งตรงนี้ รุ่นอื่นจะเป็นเก้ารุ่นท็อป เอส วี กับ เอส วี Plus จะเป็นมีเจ็ดตำแหน่งนะครับช่องวางแก้วนะครับ นะครับ อ่าก็ มาลองขับกันเลยแล้วกันนะครับ นะครับ อืมครับ อ่ารถล็อกให้ออโต้ครับสัมพันธ์กับความเร็วที่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปรถก็จะล็อกให้เอง ครับ สังเกตไฟ Eco นะครับอ่าเป็นถ้าอยู่ในการสภาวะการขับขี่ที่ประหยัดจะเป็นไฟสีเขียวนะครับ แต่ถ้าความเร็วเพิ่มขึ้น อ่าก็เปลี่ยนสี นะครับ อ่ายังทำความเร็วให้ไม่มากครับมันก็เลยเปลี่ยนยังไม่น้ำเงินเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าจอดเฉยๆแน่นอนครับกินน้ำมันกว่า มันก็จะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่เองครับ สีเป็นสีน้ำเงินก็คือ ใช้สมรรถนะเต็มที่หรือพูดง่ายๆก็คือกินน้ำมันนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวก็คือประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันครับผม นะครับนี่ตอนนี้ขึ้นทางชันนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงิน ครับ ครับมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับมีเป็นมาตรฐานให้ทุกรุ่นนะครับ อ่านี่ครับ มันจะช่วยเออมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับพร้อมทำงานตลอดเวลาตอนนี้ผมค้างอยู่บนทางชันนะครับ อ่าเหยียบเบรกค้างไว้อยู่ นะครับอ่าไม่เห็นไม่เป็นไรก็คือตอนนี้เหยียบเบรกค้างไว้ พอผมปล่อยเบรกนะครับละคันละเบรก เอ่อรถจะยังค้างให้สามวินาที ผมปล่อยแล้วครับปึ๊บหนึ่งสองสามไหล อ่านะครับ ซึ่งมีมาให้ทุกรุ่นครับเป็นมาตรฐานนะครับ ต่อไปนะครับจะ ขึ้นมาถึงดาดฟ้าเลยแล้วกันนะครับ ครับสว่างชัดเจนนะครับ นะครับ การถอยหลังนะครับรุ่นที่มีจอก็จะมีกล้องมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับ กล้องหลังจะสามารถปรับมุมได้สามระดับนะครับ มุมก้มพื้นดูว่ามีอะไรตกขวางอยู่หรือเปล่านะครับ สังเกตนะครับเส้นจะเป็นสีเหลืองคือล้อตรงนะครับทันทีที่มีการหมุนพวงมาลัย เส้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ พอล้อตรงปุ๊บเส้นก็เป็นสีเหลือง นะครับ ก็ อย่างที่ ไม่ได้ทดสอบก็จะมีเรื่องของ Cruise Control นะครับ ซึ่ง ไว้จะมีโอกาสได้ทดลอง สาธิตการใช้งาน Cruise Control ให้ดูนะครับ ซึ่ง Cruise Control เนี่ยจะเป็นการที่ช่วยลดอาการเมื่อยล้าในขณะขับขี่นะครับ ในกรณีที่อยู่ทางตรงโล่งๆยาวๆนะครับ ก็เซตความเร็วแล้วก็ปล่อยให้รถมันวิ่งไปเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง เหยียบคันเร่งนะครับ อาศัยว่าคอยแตะเบรกหรือบังคับพวงมาลัยทิศทางอย่างเดียว นะครับ อีกระบบหนึ่งก็คือ อี เอส เอส นะครับ Emergency Stop Signal นะครับ ระบบจะ มีไฟกระพริบฉุกเฉินกระพริบให้อัตโนมัติทันทีที่ เบรกกระทันหันนะครับ แต่ต้องมาจากความเร็ว มากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ มาความเร็วสูงแล้วเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ยจะมีไฟกระพริบฉุกเฉิน ติดให้เองนะครับ เป็นการเตือนคันหลังช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุชนท้ายนะครับ นะครับ ก็ แล้วก็ระบบ วี เอส เอ นะครับ มีเป็นมาตรฐานทุกรุ่นสำหรับ Jazz ใหม่ ซึ่งมีมาตั้งแต่รุ่น City ใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ วี เอส เอ จะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ในกรณีที่ รถลื่นไถลล้อหมุนไม่เท่ากันนะครับ มุดโค้งหรือหลุดโค้งเนี่ยรถจะเบรกอิสระสี่ล้อนะครับ ช่วยในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็ช่วย เร่งหรือผ่อนไปด้วยนะครับทำให้ควบคุมกลับเข้าสู่เส้นทางได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งออปชั่น วี เอส เอ นะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวเนี่ยมักจะมีในรถราคาที่เป็น ราคาแตะล้านนะครับ หรือตัวท็อปๆเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับ Honda เนี่ยเอามาใส่ให้ตั้งแต่ เป็นเอาใส่ให้ตั้งแต่รุ่น City ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปีนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในรถระดับ Subcompact นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ที่มีระบบออปชันความปลอดภัยจากรถราคาแพงมาใส่ใส่มาให้นะครับ ครับก็ เบื้องต้นก็คงreview มินิ review review แล้วกันนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ มีโอกาสได้ review อะไรที่เต็มรูปแบบกว่านี้ก็จะจะจะจัดมาให้ในโอกาสหลังนะครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ